On n'a pas de bol. T'as que des bad girls, t'es qu'un bad boy.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ
สวัสดีคร
สัวัสดีทุกคนนะคะ
บ
วันนี้ก็อยู่กับซันนี่คนเดิมจ้า เดี๋ยวจะพามากินร้านนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะแพนให้ดูนะ ร้านดำป่า ไม่รู้
ดำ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 
เรียกถูก ดำป่า ดำป่า หรือว่าตำป่า
ดำปะ
ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าเนาะ เพิ่งมาครั้งแรกจ้าพาไปดู นี่นะคะ ร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ ข้างๆโรงแรมไทนอนโฮเทลนะคะ เห็นไหมอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอ m มาเรียมอล KFC หำดันนะคะ location ก็ติดกับไทนอนโฮเทลนะคะ เดี๋ยวเดินข้ามฝั่งไปนะคะ ทุกคนเจอกันในร้านจ้ะ
How are you, Sonny? <laughs>
อันนี้หน้าร้านนะคะ ทุกคน หน้าร้าน เปิดปิดนะคะ ฮัลโหล ว้าว สวยมากๆทุกคน เข้ามาแล้วนะคะ ทุกคน นั่งไหนดี ทุกคนก็จะเป็นเมนูลักษณะแบบนี้นะคะ ร้านดำป่า <laughs> ตำป่า ดำป่านะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันนี้ก็จะเป็นเมนู เขาบอกว่าอันนี้สำหรับ 2-3 คนนะคะ 152 แฮมนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซอสที่ราดนะคะ ก็จะเป็นมีซอสไทยด้วยทุกคน ไทยคารี่ ไทยเคอรี่ค่ะ ไทยเคอรี่ค่ะด้วยเห็นไหมนี่ ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่านะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาลอง พาเพื่อนๆมาลองชิมกันนะคะ มาแล้วนะจ๊ะทุกคน เข้ามาแล้ว เดี๋ยวพาชมร้านนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมร้าน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องสั่งอาหารก่อน ถึง
What is this one?
นางออเดอร์ yes
Which sauce?
With sauce?
ไทย
Cajun.
yeah
Okay. And then, so there will be two drinks are included. Just picture for you.
สั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนะคะจะพาเดินดูห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคน กระเทยชะนีผู้ชายเข้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนางงามซันนี่จะพาเข้าไปดูว้ายทำไมเหมือนซันนี่จังเลยอ่ะ ใช่ซันนี่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เหมือนไอแขกนะคะ อันนี้ก็ ที่ล้างมือนะคะ วันนี้ก็จะพามากินแล้วก็พามารีวิวร้านนะคะ ทุกคน เฮ้ยนึกว่าดิสโก้นะคะทุกคน แดนได้เลยนะคะ <laughs> สนุกมาก เราก็จะพาไปดูต่อนะคะทุกคน ลักษณะร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่านั่งนะคะ น่านั่ง จะพาไปดูซุ้มสวยๆ นี่นะคะ เราย้ายที่นะคะ ทุกคนมาอยู่ตรงดำป่านะคะ ทุกคนนะซีฟู้ด เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่ามีอะไรเล่นบ้างนะคะ ทุกคน ดำป่าค่ะ มีเกมด้วยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ต้อนรับวาเลนไทน์ น่ารักมาก อันนี้มีเกมฟรีนะคะ ทุกคน ฟรีเกมนะคะ อันนั้นเครื่องข้างใน ทุกคนแบบว่า feel เหมือนในผับเลยอะทุกคน feel เหมือนในผับเลย
This for who? For me or for him?
For us, boss, of course.
เลิศมากทุกคน ว้า
Wow.
ว
Thank you.
Thank you <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือข้าวนะคะ ทุกคน ข้าวดูนุ่มรอ ข้าวนะคะ
Thank you so much. Thank you.
Thank you
Thank you so much.
ผู้บ่าวล้อหล่อทุกคน ผู้บ่าวฟิลิปปินส์ อันนี้ข้าวนะคะสำหรับ
That's
2ที่3ที่นะคะ ทุกคน ใส่ถุงมือเหรอ ใส่ถุงมือ
It's good.
สวัสดีค่ะ
<laughs> What you do now?
ใส่ถุงทุกคน ใส่ถุงจ้า ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะ เพราะว่าเสียงเพลงดัง
Huh?
มีหอยแมงภู่นะคะ ทุกคน หอยแมงภู่ แล้วก็มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีปู ปูตัวใหญ่มาก แล้วก็มีปู แล้วก็มีหอย หอยแบบนี้ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ มีข้าวโพด แล้วเราก็จะมากินหอยแมงภู่กัน อร่อยมาก นางกินไม่หยุดเลยจ้า อันนี้เป็นไทย อันนี้เป็นซอสไทยด้วยพี่น้องเด้อ เห็นปะ อันนี้ก็จะมีข้าวนะคะ สามารถรวบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของนาง เราก็จะแบ่งมาตรงนี้ด้วย กลัวไม่อิ่ม นะคะ
You eat all this?
นี่นะคะ ก็อิ่มแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน เราก็จะมีน้ำบลูอะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ จะกลับแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยไหม อร่อย
อร่อย อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ
ใช่
แล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนะ อร่อยแล้วก็จ่ายตังค์ด้วย ขอบคุณเจ้ามือค่ะ นะคะ ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน อิ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ใครอยากมาลองนะคะ มาได้นะคะ ส่วนปู ปูไม่ถึงกับสดมาก แต่ว่าก็พออร่อยกินได้อยู่นะคะ อร่อย يلا baby go home go home.
يلا يلا.
يلا يلا ฝากร้านด้วยนะคะ รีวิววันนี้ก็นี่แหละ พาดูบรรยากาศในร้าน ทำอะไร ทำอะไร มาหน้าร้านแล้วพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีลังกา นี่นะคะ เปิดตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง 5 ทุ่มครึ่งนะพี่น้อง ตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง 5 ทุ่มครึ่งนะจ๊ะ บรรยากาศร้านข้างนอกก็เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามซันนี่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนนะ You are not fat นะคะ บอกว่าเขาจะไม่อ้วนนะคะทุกคน You are not fat, we will make you fat โอ้โหย Come inside พะนะ เขาว่าถ้าคุณไม่อ้วน ฉันจะทำให้คุณอ้วน เข้ามาข้างในจ้ะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ผู้ใดผอมๆ ได้จ้ะ เชิญมาเลยนะจ๊ะ อ้วนก็มาจ้ะ ไม่อ้วนก็มาจ้ะ เอ้า แขกทำอะไรอยู่นู่น แขกรอจ่ายตังค์ แขกรอจ่ายตังค์พี่น้อง อยู่ข้างกับโรงแรมไทนอนเลยเด้อจ้านี่ อันนี้ก็โรงแรมไทนอนเด้อนี่ โรงแรมไทนอนนะจ๊ะ เห็นโรงแรมนี้แล้วคิดฮอดน้องสาวเด้อ น้องป๊อกเราสุดสวยก็ทำงานอยู่นี่เนาะเมื่อก่อน อันนั้นก็อามาเรียมอลล์นะคะทุกคน ถนนเส้นฮัมดัน Bye bye นะคะ bye bye ทุกคน สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีไงเฮา
สวัสดีครับ
Bye bye.
On n'a pas de bol. T'as que des bad girls, ouais, t'es qu'un bad boy. Le but d'une vie, c'est de faire de l'amour.